สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนการหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตโดยวิธีการทอนค่านั่นเองนะคะ ก็คือเป็นวิธีที่สามารถทอนค่าของข้อมูลเนี่ยให้มีค่าน้อยลง เพื่อง่ายต่อการคิดคำนวณทำให้ไม่เสียเวลานะคะ ก็คือโดยการเลือกจุดกึ่งกลางของอันตรภาคชั้นใดชั้นหนึ่ง อาจเป็นชั้นที่อยู่ตรงกลาง หรือชั้นที่มีความถี่สูงสุด เพื่อลดทอนค่าตัวเลขในการคำนวณให้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็หาค่าเฉลี่ยโดยใช้สูตรนี้ค่ะ x bar เท่ากับ a บวก i คูณด้วย sigma fi di หารด้วย n นะคะ ก็คือสูตรนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ตัวแปรแต่ละอันคืออะไรนะคะ a ก็คือจุดกึ่งกลางของชั้นที่มีอยู่ตรงกลาง หรือจุดกึ่งกลางของชั้นที่มีความถี่สูงสุดก็ได้นะคะ I ก็คือความกว้างของอันตรภาคชั้น เมื่อทุกชั้นมีความกว้างเท่ากันหมดนะคะ di ก็คือนำมาจาก xi ลบ a หารด้วย i นั่นเอง แล้ว i คืออะไร i ก็คือจุดกึ่งกลางของทุกชั้นหรือของแต่ละชั้นนั่นเองนะคะ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างกันนะคะ ว่าวิธีการคำนวณทำเช่นไรนะคะ มาดูตัวอย่างนี้นะคะ เขาก็ให้ตารางแจกแจงความถี่มา โดยมีอันตรภาคชั้นทั้งหมด ห้า ชั้น แล้วก็ให้ความถี่มาแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็มาเลือกสร้างนะคะ เราก็ต้องหาจุดกึ่งกลางของแต่ละชั้นก่อนใช่ไหมคะ ชั้นแรก จากโจทย์นะคะ มีอยู่ ห้า ชั้น ชั้นแรกก็คือ สามสิบห้าถึงสามสิบเก้า เราก็นับนิ้วก็ได้ค่ะ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า แสดงว่าจุดกึ่งกลางก็คือ สามสิบเจ็ด ใช่ไหมคะ ก็ได้ตารางด้านล่างมา จุดกึ่งกลางก็คือ สาม เจ็ด ชั้นสองคือ สี่สิบสอง สี่สิบเจ็ด ห้าสิบสอง และ ห้าสิบเจ็ด A เราบอกแล้วว่ามันคือให้เลือกจุดกึ่งกลางของชั้นที่อยู่ตรงกลาง ดังนั้นเราก็จะกำหนด A ก็คือ สี่สิบเจ็ด นั่นเองนะคะ แล้วความถี่ที่เขาให้มาก็เป็น แปด เก้า เจ็ด หก สิบ ก็ดังนี้นะคะ เราก็จะได้ F มา จากนั้นเราก็ต้องมาหา D ก็คือ xi ลบ a หารด้วย i i ของเราก็ต้องไปดูอันตรภาคชั้นทั้ง ห้า ชั้นนะคะ ว่า i ของเราเนี่ยมีความกว้างเท่ากันทุกชั้นไหม ถ้าเท่าเราก็ต้องไปดูว่า i มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ หรือความกว้างชั้นเท่ากับเท่าไหร่ i ในที่นี้ก็คือ ห้า นั่นเอง ก็คือทุกชั้นมีความกว้างเป็น ห้า เราก็เริ่มเลยค่ะ นำ xi ก็คือ สามสิบเจ็ด มาลบ a a ก็คือจุดกึ่งกลางชั้นของชั้นตรงกลางนะคะ ก็คือ สามสิบเจ็ด ลบ สี่สิบเจ็ด หารด้วย ห้า ก็มีค่าเท่ากับลบสอง ชั้นต่อมาก็คือนำ xi ก็คือ สี่สิบสอง ลบ สี่สิบเจ็ด ก็คือ a แล้วหารด้วย ห้า ก็จะได้เป็นลบหนึ่ง เป็น ศูนย์ หนึ่ง สอง ตามลำดับแบบนี้นะคะ จากนั้นนำ f ก็คือความถี่ ก็คือความถี่ช่องนี้คูณกับ di ช่องนี้ก็จะได้เป็น สิบหก นะคะ นำ เก้า คูณลบหนึ่ง ก็จะกลายเป็น เก้า เจ็ด คูณ ศูนย์ ก็จะกลายเป็น ศูนย์ หก คูณ หนึ่ง ก็จะกลายเป็น หก และสุดท้าย สิบ คูณ สอง ก็จะกลายเป็น ยี่สิบ นะคะ n ก็คือค่าทั้งหมดก็คือความถี่ทั้งหมดเนี่ยมีอยู่ สี่สิบ นะคะ จากนั้นเรานำ f ข้อนี้นะคะ มันคือตรงนี้คือผลรวมของ fi di ก็คือนำมาบวกกัน นำช่องนี้มาบวกกันทั้งหมดก็คือนำลบสิบหกบวกเก้าบวกศูนย์บวกหกบวกยี่สิบก็จะได้เป็น หนึ่ง ออกมานะคะ เมื่อเราได้ตารางนี้แล้วเดี๋ยวไปคำนวณตามสูตรกันนะคะ เราได้ a มาคือ สี่สิบเจ็ด i คือ ห้า n คือ สี่สิบ ซิกมา fi di คือ หนึ่ง เราก็มาเขียนสูตรเลยค่ะ เราก็ได้สูตรมา แล้วแทนค่า a ลงไปก็คือ สี่สิบเจ็ด i คือ ห้า ซิกมา fi di คือ หนึ่ง n คือ สี่สิบ เราก็คำนวณในวงเล็บก่อน จากนั้นไปคูณ ห้า ก็จะได้ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า มา ไปบวกกับ a ก็คือ สี่สิบเจ็ด ก็จะได้คำตอบเป็นแบบนี้แล้วนะคะ ก็ให้นักเรียนฝึกฝน ก็คือเริ่มจากการดูตัวแปรว่าตัวแปรแต่ละอันคืออะไร แล้วสร้างตาราง เมื่อได้ตารางแล้วเอามาคำนวณในสูตรได้เลยนะคะ สำหรับวิธีการหาค่าเฉลี่ยแบบทอนค่าก็มีเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ